ผ่านไปแล้วสองเกมเก็บเงินรางวัลไปแล้ว สามหมื่น บาท แม้จะเป็นช่วงกดดันของเกมการแข่งขันแต่น้องลูกปัดก็ยังคงคอนเซปต์ยิ้มร่าเริงอยู่ตลอดเวลา และตอนนี้เหลืออีกเกมเดียวและเป็นเกมที่กดดันอย่างที่สุดอีกด้วยมาดูกันว่าน้องลูกปัดจะคว้าเงินรางวัลรวมสูงสุด ห้าหมื่น บาทไปได้หรือไม่มาลุ้นกัน
กลับเข้าสู่เก่งจริงชิงค่าเทอมครับแหมกำลังเข้มข้น
ครับเกมสุดท้ายมาดูทักษะการคิดคำนวณกันหน่อย
อืม
นะ
เกมสิบตลอดรอดฝั่งกติกาเกมนี้ง่ายแสนง่ายเพียงผู้เข้าแข่งขันตอบคำถามให้ถูกต้องติดต่อกันสิบข้อภายในเวลาที่กำหนดคือ สองร้อยสี่สิบ วินาทีถ้าทำได้คว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทไปครอบครองแต่ถ้าตอบผิดหรือข้ามข้อไหนทุกอย่างจะกลับมาเริ่มต้นใหม่และจะต้องไปต่อให้ได้สิบข้อในเวลาที่เหลือและในวันนี้เป็นสิบตลอดรอดฝั่งวิชาคณิตและฟิสิกส์เราจะมีตัวช่วยให้ผู้เข้าแข่งขันสองตัวคือเปลี่ยนคำถามและขอเพิ่มเวลาซึ่งจะเพิ่มให้สามสิบวินาที ซึ่งตัวช่วยทั้งสองตัวนี้จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ใช้แล้วหมดไป มาเอาใจช่วยผู้เข้าแข่งขันกันครับ
เข้าใจกติกานะครับ
เข้าใจค่ะ
สิบข้อครับ
อย่าให้ผิด
ขอให้ถูกต่อเนื่องเท่านั้นเกมนี้รับอีก สองหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำถามในข้อที่หนึ่งเชิญครับ นี่
อุ้ย
ลอการิทึม เป็นวิชาคณิตศาสตร์
ไปแล้วครับ
หนึ่งค่ะ
เอ้ย
หนึ่งถูกครับ
โอ้โห
ไปต่อข้อที่สองครับโจทย์มาครับ ยังคงเป็นคณิตศาสตร์นะครับ
สองค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
อืม
ระวังกลลวง
ไปต่อข้อที่สามครับโจทย์มาครับ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ระวังกลลวง
เอาชัวร์ๆเอาชัด
โอ้
อันนี้ใช้
ๆเอาแบบมั่นใจ
อันนี้ใช้เวลาคิดนิดหน่อย
เงยหน้าดูโจทย์อีกทีลูก
เพราะถ้าผิดต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ
อันนี้อย่าให้ผิดนะมันง่ายมันไม่ยากนะอันนี้
ตัวเลขเต็มกระดานเลย
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ข้อที่สี่นะครับเชิญครับ ปล่อยลูกบอลจากตึกสูงยี่สิบเมตรครับเมื่อลูกบอลตกลงมาถึงพื้นจะมีความเร็วปลายเท่ากับเท่าไหร่ครับ
วี หนึ่ง วี สอง
อ่า
เอาถูกต้องนะลูกนะ เรามาดีแล้วสี่ข้อแล้ว
สูตรสูตร วี หนึ่ง วี สอง
ยี่สิบค่ะ
หน่วยฮะหน่วยด้วยนะฮะ
ยี่สิบยี่สิบเอ่อเมตร per sec ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไปต่อครับข้อที่ห้านะครับ
เวลายังขอเพิ่มได้
ยังคงเป็นฟิสิกส์อยู่นะฮะ
สิกฟิสิกส์
ก๊าซไนโตรเจนมีปริมาตร สองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ความดัน สิบสาม บรรยากาศถ้าต้องการให้ก๊าซไนโตรเจนมีปริมาตร ห้า ลิตรจะต้องปรับความดันเป็นเท่าไหร่เมื่อสมมติว่ามีอุณหภูมิคงที่ครับ
ห้าจุดสองค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
ไปต่อข้อที่หกนะครับโจทย์มาครับ
โอ้เวลาดีมาก
ขนลุกขนลุก
เวลาดีมาก
กลับมาที่คณิตศาสตร์นะฮะข้อที่หกนะครับ มีสองตัวช่วยนะครับเปลี่ยนคำถามหรือว่าเพิ่มเวลา
ถ้าไม่ชัวร์ เออไม่ชัวร์เปลี่ยนได้นะ
ขอเปลี่ยนคำถาม
ขอเปลี่ยนคำถามนะครับขอโจทย์ใหม่ในข้อที่หกครับ
เออ
อืม
ลำดับ
เก้าสิบวินาทีนะครับ บริหารจัดการเวลาด้วยนะ
ยี่สิบสองค่ะ
ถูกต้องครับ
เอ้ย
ไปต่อข้อที่เจ็ดครับโจทย์มาครับ
ดีมากดีมาก
เรายังมีเวลาขอเพิ่มได้เนาะ
เปลี่ยนได้ดีมาก
โจทย์ข้อนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นเรื่องราวของเมตริกนั่นเอง อีกสี่ข้อครับ
สามค่ะ
ตอบสามถูกต้องครับ ไปต่อข้อที่แปดครับโจทย์มาครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ยอันนี้แทนค่าสูตรง่ายๆ
หนึ่งร้อยสิบสามค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามถูกต้องครับ ไปต่อข้อที่เก้าครับ
โอ้โห
กลับมาเป็นวิชาฟิสิกส์ครับถ้าเดินด้วยความเร็วคงที่สามเมตรต่อวินาทีเป็นเวลาสิบนาทีจะได้ระยะทางกี่เมตรครับ
เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดลูก
S หา S ใช่ไหมครับ
สามหกสิบแปด
T เท่ากับสิบ
สามร้อยเมตร
หนึ่งพันแปดร้อยเมตรค่ะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
มาถึงข้อที่สิบนะครับข้อสุดท้ายครับเชิญครับ ยังคงเป็นฟิสิกส์อยู่นะฮะ
เพิ่มเวลาได้นะครับ
ต่อเวลา
เพิ่มเวลา
ตอนนี้เหลือเวลาสิบสาม
ก่อนไหมลูกต่อเวลาก่อนไหมลูก
ขอขอเพิ่มเวลาค่ะ
ขอเพิ่มเวลา
เพิ่มเวลานะครับ
เอ่อเพิ่มเวลาก่อน
ครับ
ใช้ตัวช่วยครับเพิ่มอีกสามสิบวินะครับ ตะกั่วจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเท่าใดหากให้ความร้อน หนึ่งพันแปด จูลกับตะกั่วมวลสองกิโลกรัม กำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะของตะกั่วเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหก จูลต่อกิโลกรัมเคลวินครับ
ลูกใจเย็น
สองสิบสอง ห้าสอง
เอาให้ชัวร์นะฮะข้อนี้ผิดไม่ได้เลยนะครับเพราะเวลาเหลือประมาณยี่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับ
สองสองสิบสอง
แทนค่าสูตร
สองสิบสองสองสิบหก
ทบทวนลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร มั่นใจ
ตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงสิบวินาทีถ้าข้อนี้คำนวณถูกได้ สองหมื่น บาทแต่ถ้าผิดเหลือศูนย์บาทและตอนนี้ไม่เหลือเวลาให้เริ่มต้นใหม่แล้วครับเวลาบีบหนักขนาดนี้โอกาสพลาดมีสูง มาเอาใจช่วยกันครับ
ดีกว่าเอาถูกไว้ก่อน
เอาให้มั่นใจเอาให้มั่นใจ
สี่ค่ะ
ตอบนะครับตอบว่าสี่นะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โอ้โห แล้วเหลือ แล้วเหลือเวลาดู
อ้อ
อ่า
สี่วิ กับคำตอบสี่
โอ
อ้อ
้ เกมนี้ สิบ ข้อต่อเนื่องแล้วก็ใช้ตัวช่วยไปครบ
ครับ
สองตัวช่วยเหลือ
อืม
ครับ
อีกสี่ วินาที
ฮะ
รับไปอีก สองหมื่น ครับ
เก่งจริงๆโอ
เอายังไงดี้คุณแย้มยังไงดี
เอาเอาเอาข้อนี้ก่อนเนี่ย
ก็ สูตรนะคะมันเป็น delta Q ค่ะ เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ค่ะ delta Q นะคะก็คือความร้อนค่ะ ความร้อนก็เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ แล้วก็ M มวลนะคะ เท่ากับ สอง กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ C เขาให้มาโจทย์ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็โจทย์ถาม delta T ค่ะ
อืม
แล้วก็เอาย้ายข้างค่ะ แล้วก็หา delta T ค่ะ
อืมแก้
ซึ่งก็ตัดเศษส่วน
แก้สมการหา
ก็ได้คำตอบมา
อืมอืมอืม
เท่ากับสี่ค่ะ
เท่ากับสี่
เท่ากับสี่นะฮะ
ตัดสินใจได้ดีมากแล้วก็เลือกที่จะต่อเวลาได้ทันพอดีเพราะถ้าไม่ต่อเวลาก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะ
ครับผม
อืมใช่ครับ
เออ เหลือสี่วินาที
อยากรู้ครับว่าข้อสุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้ที่ใช้เวลานานครับติดตรงไหนครับ
อืม
หนูติดตรง คูณเลขค่ะ
คูณเลขใช่ไหม
อ๋อ
คูณเลขแล้วก็ตัดเลขค่ะ
อ่ามันใช้เวลาไง
ครับคือมันจะตกม้าตายตรงที่ว่าสูตรอะมันมีมาถ้าจำสูตรได้อะแทนเลขแป๊บเดียวแต่ว่ามันจะตกม้าตายตรงคิดเลขผิด
อืม อืมแล้วมันกดดันด้วยข้อ
อืม
แล้วกดดันใช่
สุดท้ายห้ามผิด
ใช่ใช่
ครับแล้วเวลาคืออย่างที่
เวลาก็บีบมาเหลือเกิน
บีบมากถือว่าเก่งมากครับลุ้นลุ้นมากเป็นเกมที่รู้สึกว่า
ไม่ขนาดนั้น
สนุกแล้วรู้สึกว่าน้องเก่งมากๆจริงๆครับ
ครับอาจารย์แสงครับ
สุดยอดครับ
ยอดเยี่ยมครับคือทั้งรวดเร็วทั้งแม่นยำนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ของเขาเนี่ยมีมีแนวความคิดในการที่จะ ทำให้ เราดูเหมือนกับโจทย์เนี่ยเป็นเรื่องง่ายเลย
อืม
สำหรับสำหรับน้องลูกปัดนะครับก็ถือว่าสุดยอดครับอันนี้ชื่นชมครับ
อาจารย์ครับ
ภูมิใจค่ะ ดีใจด้วยกับลูกศิษย์ในวันนี้อะค่ะ สุดยอดมากเลยครูก็ลุ้นไปด้วยค่ะ
ในที่สุดก็ทำได้นะครับรับทุนการศึกษาจากเก่งจริงๆก็เทอมไปครับมูลค่า ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น
โอ้โหบุคลิกนี้ เพิ่งเกิดขึ้นในรายการนะ
ครับ
เด็กเก่งมานี่จะแบบเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ
ค่อยๆตอบตั้งสมาธิอันนี้พลังแบบโป๊ะปะโป๊ะปะเหลือล้น
เหลือล้น
active มากเป็นคน active มาก
เลย โอ้โห เป็นไงอาจารย์แปง ให้กำลังใจหน่อยครับ
คือ การช่วยเหลือครอบครัวความกตัญญูคุณธรรมจิตอาสาต่างๆเหล่านี้ผมก็เชื่อว่ามันก็จะช่วยหล่อหลอมให้เราสามารถเดินไปสู่เป้าหมายไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้แน่นอนนะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องลูกปัดนะครับมหาวิทยาลัยไหนจะจองตัวไว้ได้เลยนะฮะของเกษตรยังไม่มีคณะทันตแพทย์นะเพราะนั้นขอขอขอบายขอบายไว้ก่อนแต่ว่ามอไหนเรียนเชิญมาจองตัวได้เลยนะคนเก่งแบบนี้ต้องสนับสนุนนะครับ
อ่า ครับผมออฟโรดครับ
ครับ ครับผมรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยแล้วก็ไม่เป็นห่วงน้องเลยเพราะว่าน้องเนี่ยมีทั้ง ไอ คิว แล้ว อี คิว ที่สูงมากๆขอให้เจอคนที่ดีๆแล้วก็เจอคนที่แบบว่าเห็นคุณค่าในตัวน้องแล้วก็ส่งเสริมน้องให้น้องไปได้ไกลยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมเอาใจช่วยครับน้องลูกปัด
อืม
อืม
สู้ๆครับ
อาจารย์แสง
ครับน้องเขานี่ มีห้าสอครับ
ห้าสอ
ห้าสอ
อะไรครับ
ครับ
มาสอแรก
สอแรกสติ
อืม
ครับ
อืม
มีสติสัมปชัญญะที่ดี
ครับ
อืม
นะครับ
สอที่สอง
คือสมาธิ ในการทำข้อสอบของ
อืม
อาจารย์แชมป์
อาจารย์แชมป์อาจารย์แชมป์
ในการทำข้อสอบของอาจารย์แชมป์
ครับ
นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าน่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับอันที่สามก็คือมีความสร้างสรรค์
อ่า
สอที่สี่ก็คือสอสดใส
สดใส
สดใส
อ่
ครับ
เออ
จริง
า
น้องลูกปัดมีความสดใสในตัวเอง
ครับ
นะครับเป็นคนที่มี
อืม
attitude ดีทัศนคติที่ดีนะครับอารมณ์ดี
อืม
อืม
บริหารอารมณ์ได้เก่ง
อืม
นะครับสอสุดท้ายก็คือสุดยอด
อืม
สุดยอด
โอ
สุดยอด้วัยรุ่นมากครับ
สุดยอด
สุดยอด
รักษาไว้นะลูกนะคำชมนะ
อืม
ครับ
เอาไปเป็นกำลังใจแต่บางชมเยอะมากก็จะไปหลงมันนะลูกนะเอายังไงเราก็ต้องลงมือทำต้องต้องต้องด้วยตัวเองทั้งหมดแหละนะอันนี้สำคัญมากนะครับผม
ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับอ่าวันนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเช่นเคยนะครับที่ช่วยกันนะครับเปิดพื้นที่ให้เด็กเก่งมาโชว์ความสามารถแบบนี้นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็ใครที่สนใจนะ
ครับ
น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับหรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณครูอาจารย์ส่งลูกศิษย์เข้ามากันเยอะๆนะครับมาเก่งจริงชิงค่าเทอมกันนะครับ
ครับ เรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็นนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บเก่งจริงชิงค่าเทอ
ชิงค่าเทอม
ม